สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับมอนสาวย้อพ้อหวยคือเก่าจ้า มื้อนี้มอนก็มีตัวเลขสวยๆ ตัวเลขเด็ดๆ มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าเนาะ เป็นตัวเลขจากความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งจ้า มอนขออนุญาตเว้าภาษากลางเนาะ มอนจะได้เว้าให้ฟังอย่างละเอียดจ้า เมื่อวันที่ 3 กันยายน 63 มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบุว่า ไม่สบายวันพระ นอนฝันมีผู้เฒ่า เอาเงินมาให้ซื้อยา เป็นจำนวน 987 บาท ใครสนใจไปซื้อสลากกินแบ่งได้นะคะ กันแบบสุดสวยกลับให้นะ งวดที่แล้วฝันแม่นมาก ได้บนได้ล่าง อันนี้ก็เป็นข้อความจากผู้ใช้เฟซบุ๊กเนาะ คือเพิ่นฝันว่าได้มีคนเอาเงินมาให้ซื้อยาเนาะ ก็เป็นความฝัน มอนก็ได้ข้อมูลจากพี่ๆ แอดมินเพิ่นส่งมาให้เนาะ มอนก็เห็นว่าตัวเลขนี้เป็นตัวเลขความฝันที่คล้ายๆ กับเลขของมอน ซึ่งมันมีคลิปก่อนหน้านั้นเนาะ ที่มอนลงให้ดูว่ามอนฝันเห็นพระเหมือนกันเนาะ ฝันเห็นพระเก้าองค์ แล้วก็ฝันว่าเห็นมีไข่เป็ดด้วยกลางท้องนาเนาะ มอนก็ได้บอกไว้ว่าให้ซื้อเลขหลัก 7 หลัก 8 หลัก 9 ซึ่งผู้ที่ฝันคนนี้หญิงสาวคนนี้ที่ใช้เฟซบุ๊กคนนี้ ที่เขาได้โพสต์ไว้นะคะ เขาก็จะมีเลขให้ทั้งหมด 4 ชุดนะคะ ชุด 3 ตัว 4 ชุด ท่านผู้ชมก็ดูข้างคลิปมอนแล้วกันนะคะ มอนจะลงไว้ข้างๆ คลิปที่มอนพูดนะคะ เป็นเลขความฝันเข้าฝันในวันพระ มอนก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามมากเลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีเลขในใจก็สามารถเอาเลขของผู้หญิงคนนี้ไปซื้อสลากกินแบ่งไว้รอก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าหวยของมอน ตัวเลขที่มอนจะมาสรุปก็จะประมาณวันที่ 14 15 เนาะ จะสรุปความฝันของมอนอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมอนก็เป็นคนที่ฝันแม่นเหมือนกันนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้มอนก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปของมอนแล้ว ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ทางช่องของสาวย้อพ้อหวยด้วยนะคะ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของมอนเนาะ ท่านผู้ชมก็ดูข้างคลิปเอานะคะว่าเลขความฝันของหญิงที่โพสต์ลงในเฟซบุ๊กรายนี้ จะมีเลขอะไรบ้าง ถ้าใครชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ คลิปนี้มอนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ